สวัสดีครับวันนี้จะมานะครับพยากรณ์สำหรับเดือนตุลาคม 2564 ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าในเดือนนี้มีดวงดาวโยกย้ายราศีถึง 5 ดวงด้วยกันนะครับดวงแรกก็คือดาวพระศุกร์โคจรโยกย้ายราศีเข้าสู่ราศีพิจิกมีตำแหน่งเป็นประในวันที่ 3 ตุลาคม 2564 ดวงที่ 2 ก็คือดาวพระอาทิตย์จะโยกย้ายราศีเข้าสู่ราศีตุลมีตำแหน่งเป็นนิจในวันที่ 18 ตุลาคม ดวงที่ 3 คือดาวอังคารในวันที่ 21 ตุลาคมเขาจะโยกย้ายเข้าสู่ราศีตุลเช่นเดียวกันและตำแหน่งในครั้งนี้มีตำแหน่งเป็นประ ใน 3 ดวงที่พูดมานี้ตำแหน่งเขาจะอ่อนกำลังลง และสุดท้ายก็คือ 2 ดวงที่จะย้ายพร้อมกันนั่นก็คือดาวพระพุธและดาวพระเกตจะย้ายในวันที่ 30 ตุลาคมซึ่งดาวพระพุธโคจรเข้าสู่ราศีตุลมีตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขและดาวพระเกตเข้าสู่ราศีมิถุนนั่นเอง นะครับผม ลัคนาสถิตณราศีกันในเดือนตุลาคม 2564 นั้นนะครับในช่วงเดือนนี้สำหรับ คนที่เป็นลัคนาราศีกัน มันมีจุดดีและโดดเด่นอยู่ดวงหนึ่งนั่นก็คือนะครับเรื่องของดาวพระศุกร์โคจรเป็น3แก่ดวงชะตาดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีพิจิกสำหรับลัคนาราศีกันดูแล้วเป็นปะหลายคนอาจจะบอกอาจารย์เรื่องการเงินการทองมันมีปัญหานะครับดูเพราะมันอ่อนกำลัง แต่ตอนนี้ดาวพระศุกร์นี้เขาเล็งกับราหูที่เป็นเจ้าเรือนอรินะครับก็ดูเหมือนโอ้โหมีเรื่องของการเงินการทอง การก่อหนี้ยืมสินกู้หนี้ยืมสินเกิดขึ้นมันดูหมุนสภาพหมุนเวียนติดขัดแต่นะครับแต่ดาวพระศุกร์โคจรเป็น3แก่ดวงชะตา เฉพาะลัคนาราศีกันมันมีอยู่2ตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่1เนี่ยเป็นปทุมเกณฑ์อันนี้ทุกราศีมีเหมือนกันหมดแต่ดาวศุกร์โคจรเป็น3แล้วเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ร่วมด้วย ในตอนนี้เดือนนี้เนี่ยเท่ากับว่าลัคนาราศีกันได้ทั้ง อุดมเกณฑ์นะครับตำแหน่งความมั่งคั่งร่ำรวยรวมไปถึงปทุมเกณฑ์อีกนั่นแปลว่าโอกาสเรื่องของการเงินการทอง มีโอกาสหาเงินเข้ามามากหาเงินเข้ามาเยอะนะครับถึงแม้จะบอกว่าตรงกับอริมันต้องเกิดการหมุนเวียนต้องเกิดการกู้หนี้ยืมสินอุปสรรคเผลอๆใครก็ตามที่ตอนนี้เนี่ยอยากจะซื้อบ้านนะครับดูแล้วเหมือนกู้ไฟแนนซ์ไม่ผ่านผมว่าทำไปเล่นไปเผลอๆเนี่ยผ่านเอาดูเหมือนจะไม่ผ่าน แต่ยื่นไปยื่นมาผ่านเอาได้นะครับเดือนนี้รวมไปถึงเรื่องของการเดินทางนะครับหรือการติดต่อสื่อสารผมว่าช่วงนี้มีโอกาสจะติดต่อสื่อสารเดินทางค่อนข้างจะเยอะหน่อยช่วงปลายเดือนสำหรับช่วงต้นเดือนนั้นนะครับหน้าที่การงานคือดาวพระพุธอันเป็นดาวประจำตัวคุณและดาวของหน้าที่การงานกรรมะคุณในตำแหน่งทั้งเกษตรและอุดแปลว่า ตัวคุณเองนั้นนะครับในช่วงนี้เนี่ย มีโอกาสที่จะ ออกมานะครับทำเองมีโอกาสตั้งตัวเองเพราะกรรมะเป็นเกษตรแปลว่าใครที่อยากจะทำงานเองตั้งตัวเองผมว่าช่วงนี้เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับหรือว่าใครก็ตามนะครับที่ช่วงนี้จะบ้างานลุยงานเต็มที่งั้นโอเคช่วงนี้ผมว่าบ้างานลุยงานจะทำให้คุณได้เกิดเงินเกิดกำไรก้อนงามไม่แนะนำให้ลงทุนร่วมหุ้นกับใครเพราะตอนนี้ปัตตานีมีตำแหน่งเป็นนิดมันอ่อนนะครับหรือเรื่องของความรักเนี่ยดาวพฤหัสเขาโคจรเข้าสู่ปุตตะเป็นนิดก็แปลว่าถ้าตอนนี้บ้างงานทุ่มเทกับงานเกิดเงินมากมายดีแน่นอนแต่ถ้าเกิดเรื่องของความรักเมื่อไหร่ผมว่าพอมันเป็นนิดปุ๊บกลายเป็นว่า พอคุณเลือกรักปุ๊บไอ้ที่ดีเรื่องเงินเรื่องงานมันจะเสียหมดกลายเป็นว่า ไปทุ่มทางนี้หมดเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้ดาวเสาร์เนี่ยเขาโคจรตำแหน่งที่5มันเป็นปินทุบาท บุตรบริวารนะครับสิ่งที่อยู่ใต้ความดูแลของท่านจะนำปัญหามาให้ท่านนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ย แต่ถ้าเกิดคนที่บอกไหนๆก็ตามอาจารย์ช่วงนี้ยังเด็กอยู่เรื่องของหน้าที่การงานยังไม่มีถ้าน้องๆหนูๆที่เป็นวัยรุ่นอยู่นะครับก็แนะนำว่าช่วงนี้ นั่นแปลว่าปัตตนิมาปุตตะถ้ามีคนรักหรือมีแฟนก็ให้เลือกคนที่อายุน้อยหรือทำตัวเป็นเด็กอันนี้ถือว่าเหมาะกับดวงในช่วงเวลานี้นั่นเองแต่ถ้าเกิดใครก็ตามที่อยู่ในช่วงของวัยทำงานด้วยเรื่องของความรักร่วมด้วยแนะนำเลือกงานไว้ก่อนเพราะเลือกงานกับเงินตอนนี้มันสอดคล้องและดีกันมากแต่ถ้าคุณเลือกความรักเมื่อไหร่ผมว่ามันไปเลยจบเลยนะครับอันนี้อาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง แล้วก็เดือนนี้เนี่ยเรื่องราวดูเหมือนการ จับจ่อยใช้สอยของคุณหรือเรื่องของโอกาสทางการเงินการทองมันมีเข้ามาเยอะนะครับอยู่ที่ความคิดของคุณมีโอกาสพลิกแพลงสูงเช่นดูแล้วเหมือนจะมีรายจ่ายเยอะดูเหมือนจะมีรายรับเยอะต้องทำยังไงดี แนะนำนะครับเขาเรียกจับแพะชนแกะหรือเอางานนู้นมาโปะงานนี้งานนี้ไปโปะงานนู้นหมุนไปหมุนมาผมว่าลักษณะนี้จะเหมาะกับราศีกันในช่วงนี้เพราะดาวพระพุธเนี่ยคือไหวพริบปฏิภาณนะครับเจรจา อ่อนหวานหรือเจรจาปฏิภาณไทยพุทธตอนนี้ดาวพุธคือดาวประจำตัวคุณมีตำแหน่งที่แข็งที่สุดเข้มแข็งที่สุด มีโอกาสจะเกิดการพลิกแพลงเกิดไหวพริบปฏิภาณเช่นต่อรองราคาคุยตรงนี้ของงานลักษณะเช่นงานก่อสร้างพี่ผมเอาตรงนี้ขอลดราคาหน่อยแล้วคุณก็ไปขายที่ราคาขยายมูลค่าแพงจับแพะชนแกะเป็นล็อบบี้ยีสต์ผมว่าแบบนี้เหมาะกับคุณในช่วงเดือน ตุลาคม 2564 จะทำเงินทำกำไรได้มากเรื่องของความรักก็ยังไม่อยากจะให้เน้นเป็นพิเศษเพราะตอนนี้ตำแหน่งอ่อนกำลังลงเท่านั้นเองนะครับต่อมาเรื่องของสุขภาพผมว่าในช่วงนี้เนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวคุณโคจรเข้มแข็งแต่ถ้าหากต้องมีจริงๆก็แนะนำนิดหนึ่งนะครับระวังในเรื่องของโรคลมเรื่องของภูมิแพ้อะไรสักหน่อยหนึ่งช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเข้ามาเล็กๆน้อยๆให้ปวดเสียนเวียนเกล้าหน่อย นอกนั้นถือว่าประสบความสำเร็จได้อย่างดีไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับลัคนาราศีกันในเดือนตุลา 2564 นั่นเองนะครับผม